เตรียมตัวให้พร้อมอีก สี่ เดือนก่อนสอบ TGAT กับงานติวใหญ่ที่สุดแห่งปี งานติว TGAT Shortcut EXPO สองพันยี่สิบสี่ ห้า ความพิเศษเข้าร่วมงานติว TGAT Shortcut EXPO สองพันยี่สิบสี่ สรุปสั้น 49 เรื่อง คัดเทคนิคเฉพาะตัวของติวเตอร์ หนึ่ง นาทีก็ตอบได้ สอง การฝึกฝนและการเตรียมตัว ฝึกตะลุยโจทย์เสมือนจริง เพื่อเพิ่มความมั่นใจ และทักษะในการทำข้อสอบ เข้าร่วมเวิร์กช็อปที่จะช่วยเสริมทักษะ และการเตรียมตัวก่อนสอบ เช่นการจัดการเวลา เทคนิคการอ่าน และการทำความเข้าใจโจทย์กับครูพี่วัน และครูพี่ฟิล์ม สาม กิจกรรมและของรางวัล ร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นภายในงาน ลุ้นรับของรางวัลที่น่าสนใจ และมีประโยชน์สำหรับการเรียน และการเตรียมตัวสอบ สี่ เพื่อนใหม่ โอกาสในการพบปะเพื่อนๆ ที่มีความสนใจในการเตรียมตัวสอบ TGAT เช่นเดียวกัน แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และเคล็ดลับการเรียนรู้กับเพื่อนๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและการเรียนรู้และสอบร่วมกัน ห้า มี Surprise ใหญ่ในงาน แต่ขอเก็บเป็นความลับไว้ก่อน ถ้าอยากรู้ก็มาเจอกันที่งานได้เลย งานจัดวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีทั้งแบบออนไซต์และออนไลน์ จัดที่มอเกษตรศาสตร์ สำคัญ เนื่องจากสิทธิ์เข้างานติวมีที่นั่งจำกัดเพียง สามร้อย คนสำหรับออนไซต์ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกเจ็ด ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคน สามร้อย คนสำหรับออนไซต์ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกเจ็ด ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคน เนื้อหา สอง วันนี้เหมือนกัน ให้น้องเลือก หนึ่ง วัน ตามที่น้องสะดวกติว แปดร้อย คนสำหรับออนไลน์ จะขึ้นไลฟ์กลุ่มปิด วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกเจ็ด ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคน หากมีผู้สมัครครบตามจำนวนแล้ว จะปิดรับสมัครทันที ไม่มีการรับสมัครเพิ่ม ช่องทางการสมัคร ทักแชทสอบถาม หรือเม้นสนใจได้เลย
OpenDurian เย้!